สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เข้ม ศึกซักฟอกครั้งสุดท้าย เพื่อไทยสั่งสสห้ามเบี้ยวมติ โทษหนักถึงตะเพิดพ้นพรรค นายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่า การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม มีความสำคัญอย่างยิ่ง เชื่อว่าเป็นการอภิปรายครั้งสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้หวังให้มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้ ได้กำชับให้สสทุกคนปฏิบัติตามมติพรรคอย่างเคร่งครัด ต้องลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลจำนวน หก คน นายประเสริฐกล่าวว่า โดยนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ลงนามคำสั่งขอให้สสทุกท่านปฏิบัติตามมติของพรรค หากสสคนใดฝ่าฝืนไม่มาตามประชุมเพื่อลงมติหรือลงมติไปผิดจากนโยบายของพรรค พรรคถือว่าสมาชิกผู้นั้นผิดวินัย และจริยธรรมการเป็นสมาชิกของพรรคอย่างร้ายแรง มีโทษถึงขั้นให้พ้นจากสมาชิก จะดำเนินการตามข้อบังคับพรรคอย่างเด็ดขาดต่อไป ด้านนายสุทินคลังแสง ในฐานะประธานวิปฝ่ายค้าน กล่าวว่า การอภิปรายที่จะมีขึ้น พรรคฝ่ายค้านมีความพร้อมที่สุด ใช้ผู้อภิปรายทั้งหมด สามสิบสี่ คนเป็นพรรคเพื่อไทย สิบเก้า คน พรรคก้าวไกล หก คน พรรคเสรีรวมไทย สาม คน พรรคประชาชาติ สอง คน พรรคเพื่อชาติ หนึ่ง คน พรรคพลังปวงชนไทย หนึ่ง คน และจะมีนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ พรรคเศรษฐกิจใหม่ และนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ พรรคไทยศรีวิไล ใช้เวลา สี่สิบ ชั่วโมงในการอภิปรายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และนายอนุทินชาญวีรกูล สามสิบสาม ชั่วโมง และรัฐมนตรี สี่ คน คนละ หนึ่ง ชั่วโมง ขณะที่พรรคพลังประชารัฐ มีการประชุมแกนนำกรรมาธิการบริหารพรรค และสสพรรค เพื่อเตรียมพร้อมรับมือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แจ้งในที่ประชุมว่าจะมีองครักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรี ยี่สิบ คน หลังจากประชุมเสร็จสิ้น นายวิรัชให้สัมภาษณ์ถึงทิศทางการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ว่าในการประชุมมีการกำชับ โดยเฉพาะส่วนของผู้ดูแล ระหว่างการอภิปรายเตรียมไว้ประมาณ ยี่สิบ คน ส่วนของพรรคภูมิใจไทย สิบถึงสิบห้า คน พรรคประชาธิปัตย์ สิบ คน ส่วนท่าทีการโหวตจะเป็นอย่างไรไปในทิศทางเดียวกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ